ดีค่ะท่านผู้ชม มาวัดปู่เฒ่าอีกแล้ว โอ้ตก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  หิวเอาน้ำ
เอา
กาแฟกับอันนั้น
เลขคนถือกเด้
เลขเพิ่นถือถือน้ำเพิ่นอยู่บ่มั้
เอากะสามหายเพิ่นตีให้
บ่
สามหาเนี่ย
แมทบ่ได้เอาลง เจ๊แดงกับเดือนน้ำน้ำกับ โอวัลตินกับ กาแฟมาถวายปู่เนาะค่ะ ปู่เฒ่า ไปทางไหนพ่อตะพักเข่าเถอะ <laughs> เมื่อกี้
มันอยู่บ่
ค่ะ
พ่อได้กินได้ท่าน
ไปทำบุญ
ไปพ่อแต่พักเข่าบางหันกับพ่อพักเข่าอยู่บ้านเขากันนำน้ำเพิ่นนะกับต่ำคง
อ่าตำหุง
ค่ะ
เอาไปตำไม้แล้วก็มาห่อเลย
โอ้ยกินข้าวตอกแตกเข้าบัดนี้
กินของตกแตกของหวานพอดีเลย
กำลังนึกอยากไอศครีมพอดี <laughs> ข้าวตอกแตก
เออ
พอดีนึกถึงไอศครีมมาหั่นนี่ กินข้าวตอกแตกกินมักทั่วแล้วเฮา
ข้าวตอกแตก
อ่าเดี๋ยว
อาสาปูเพิ่นอยู่บ่
ปูแล้วครับปูแล้ว
ดูแล้วค่ะ เด้อกินข้าวตอกแตกแมลงวัน
นั่งโต๊ะ
ค่ะนั่งเทิงเนี่ยไหว้ปู่กัน
ทางโตเลยเจ
อ่ะให้แม่จับผู้เดียวกันเลย
ถวายปัจจัยปู่
ส่วนเลขบัญชีก็
สาธ
สาธุ
แคปหน้าจุอเลยนะคะส
สาธุค่ะ
อ่ะ
าธุ
ตั้งใจรับพรตรวจน้ำ
ค่ะ
อ่ะ ตรวจ
เอาเลยค่ะ
อุทิศส่วนกุศลให้
น้ำในใจ
เดี๋ยวโน้ตอธิษฐานก่อนดอก
ยะถาวริมหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติอิชิตังปัสสิตังตุมหังคิปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยยันสันตุสัพพโรโควินาสัตตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทิคายุโกภะอภิวาธนะสีสนิจังวุธาปจายโยจตโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังสาธ
สาธุสาธุสาธุ
ุ ขอมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ
สาธุ
เจ็บจะได้ไข่ยังมีมีเงินมีทองหลาย
สาธุ สาธุ
สาธุแฟนครับ
ๆมาถวายปู่สั่งศาลาน้ำ
สาธุ
ของน้ำน้ำ
แฟนครับกับสาธุน้ำกัดเนาะ
อืม
รวมอนุโมท เก้าหนึ่งหกเจ็ด
หมายเลขบัญชีปู่บ่
สามเก้าหนึ่งนะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ทำบุญท่าสีน้ำเพลินเนาะ
ศาลาก็ห้างเนาะปู่บันไดก็ห้างเนาะ
โอ้ของห้างมันหลับจักอะไรปีเนาะกระบ้องของน้ำปูนี่นี่
<laughs> บุญมีวาสนาบ่ได้มาเอาคลิปน้ำปู่หั่น
เองเด่น
อ๋อ
งวดเมื่อกี้นี่ปูให้สามห้าศูนย์งวดนี้ปู กับสามห้าข้างล่างมันก็ถือ สามห้าห้าสามเนาะงวดนี้ปูฟันระบอกค่ะ
ฟังแล้วมันเนี่ย
ฟันว่างเลยค่ะ
ประมาณนี้ก้าวยางน้ำก้น
ค่ะ
นี้ก้าวยางน้ำก้นในห้องยางกว้างก็จะเป็นเจ็ดตัวเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่เจ็ดก็แปดพระเป็นเจ็ดก็แปดพระเป็นเจ็ดเป็นแปดนะ
ค่ะ ค่ะ
เอา
เนนเก้าก็เป็นเก้า
ค่ะ
แล้วเนนก็เป็นหนึ่ง
ค่ะ
เจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดเก้าหนึ่ง
หรือหนึ่งเก้าเจ็ด
ค่ะ
นั่นแหละ
อืม
แค่นั้นเองง่ายเลย
ค่ะ ส่วน
ง่ายเลย
ขอให้ถือ
ค่ะง่ายง่ายก็
ขอ
เออ
ตีตามตัว
ให้ถือเครื่องงวดอัน
เออ
สี่เจ็ดห้าเนาะค่ะปู่ขอให้ถือ
เออนั่นละอันนั้นก็คือนั่นละอันไม่ยิ่งนั่งนี้ปูอยู่นี่ไอ้เขาอยู่หันน่ะ
อ๋อ
ก็เลยแบบนี้อ่ะอันนี้ก็คือกันนั่นละปูยางกรเนาะ
ห้าเจ็ดสี่สี่เจ็ดห้าเลยเนาะ
ปูยางกร นี่เก้าก็ดู นางสายนี่เนาะ ก็เลยปูก็เลยตีเป็นสิ่งนี้
อ๋อ
ส่วนเรียกล่าง ฝันคือวันที่ยี่สิบเอ็ด
ฝันว่า
ฝันว่า ลูกหนูกับแม่หนู
อ๋อ
ปูก็เลยตีเป็นสี่หนึ่งหนึ่งสี่
ลูกหนูกับแม่หนู
หนูกับลูกหนู
หนูตีใส่เป็นสี่บ่ค่ะปู่
หนึ่งนู่นแล้วหนึ่งหนึ่งหลด
หนูกับหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งหลด
ลูกมันเด้
หนึ่งสองตัวเอ้าลูกมันก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วหนูมันก็เป็นหนึ่ง
ปูว่าเอ้า
โอ้ยแปลความฝันปูน
หนู
ปูตีเป็นหนึ่งสี่
ละ นะเอาน้ำปูนละ
เพราะว่า เพราะว่า หนูมีสี่ขา
ค่ะ
ลูกมันก็เป็นหนึ่ง
นับขามันติปู
ค่ะ
เออเอาหนูมีสี่ขาได้หรอ
เขามีน้ำของเขาอยู่
ฮะ
เขามีน้ำของเขาอยู่หนูมันก็หนึ่งเนาะ
เอา
บอ
นับขามัน
คันเป๋าปูเคยฝันมากคันมันเป๋ามันคือ
ให้ปู่แปลให้
คันสมมติมันเป๋าหาหากับสิมียิ่งซอกนะสองคน
นั่นแหละ
อืม
อันนี้มันตัวใหญ่กับตัวน้อยเนาะ
ค่ะ
มันก็เลยเป็นสิบสี่
ค่ะอ๋อ
นั่นแหละตามที่เคยฝันเคยนิมิตนะ
อ่าเอาความฝันปูนละ
คันมันเรียกเป๋า เรียกเป๋าเบิ่งง่ายๆเลยมันจะเป็นคู่กัน มันจะเป็นคู่กันสิละ
ค่ะ ค่ะ
คันผู้ชายสองคนกับทอกันปั๊บ คันจะเป็นเจ๊เจ๊เจ๊กับพระทอกันปั๊บเห็นไหมตามที่เคยฝันมา
อ๋อ อ๋อ ค่ะอ๋อ
ค่ะ
อันนี้แม่หนูว่าไงกับลูกหนูปูก็เลยตีเป็นสิบสี่
ค่ะ
ตีเป็นสิบสี่
เอานี่ละปูเคยแปลถูกเนาะ
นะ ง่ายๆ
มีแต่ห้องมาแปะให้เด้
ปูเคยแปลแม่น
นั้นจะ
ฮะ
มีแต่ห้องมาแปะให้เด้
ไป
บ่
ที่มันถึงนั่นเด้เออ
<laughs>
สองงวดสามงวดนั่นที่มาห้องมาแปะให้แอดมินเฮาก็แปะเด้
เอาแปลดู แปลดู
อืม
พอยก็แปะหนึ่งหนึ่งก็แล้วเนาะ
หนู
หนึ่งหนึ่ง
บ่แปะคือหมู่เด้
หนึ่งหนึ่งบ่
แม่น
บัดนี้งวดสี่เจ็ดเก้าห้าสามก็ถูกบ่ค่ะปู
สี่เจ็ดห้านั่นก็ปู่ก็แปะนำกันพักกันก็แปะตัวเดียวกันเป๊ะคือกันเด้
อืม
มันมันมาสามคนน่ะ
แปลง่ายเหมือนเนาะ
มันไปไง
อันว่าเมื่อกี้นี่ก็แปะแค่เขาจะคล้องสามห้าศูนย์พร้อมแล้วเนาะ
แต่ว่าหนูนี่ล่ะ หนูแม่มันตัวใหญ่นี่ลูกมันตัวน้อยเนี่ย
อืม
ปูเลยตีเป็นสิบสี่แล้วมันจะเป็นหนึ่งหนึ่งคันหนึ่งหนึ่งมันต้องพอกันไหม
อ๋อค่ะ
เอา
มันต้องพอกันนี่ตามที่เคยปูฝันมา
อืม
ค่ะแม่นอยู่ดอกอะไรก็
อืม
มันต้องพอกันมันคือเอาผู้ชายนั่งกับนั่งพอกันว่ายิ่งกินยิ่งคันมันเป่านะ
เสี่ยง ค่ะ
ปูตีได้เจ็ดเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด
เออบอปูมาเสียง
หนึ่ง
ปูมาตีได้เจ็ดเก้าหนึ่ง
ค่ะ
เราสามารถเจียงขึ้นต่อมาเหอะโมแมนได้กลับได้มั้ย โมแมนได้กลับเพิ่นบอก
บ่แม่นเด้
บอกใน บอกในฝันน่ะนะ
เจ็ดเก้าหนึ่งบ่แม่นเด้กลับ
ก็เลยเออก็เลยมันเป็นหนึ่งเก้าเจ็ด
มันบอกให้กลับนำ
อืม
กลับเลยล่ะ
มันบอกให้กลับนั่ง
กลับสิบ่เจ็ด
กลับได้มั้ย
บ่เป็นหกบ่เก้าบ่เป็นหกบ่ปู
กลับหนึ่งกลับเจ็ด
แต่ว่าบ่แม่นดอกเป็นเก้านี่ล่ะเนาะปูมั่นใจ
จะเป็นคันคัน
เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน
คันเขาเถียงกันจังซี่คันเขาเถียงกันจังซี่
อืม
กับเจ็ดกับหนึ่ง
มื้อแรงได้เรื่อง
บ่
นอนมื้อแรงได้เรื่อง
อ๋อหูเรื่องเลยค่ะ
เพิ่นสิมาบอกเออคันได้ฟังเลยคันได้โต้เขาลงกันแบบนี้วะ
อืม ค่ะ ค่ะเพิ่นสิมาย้ำอีกแม่นบ่
เพิ่นสิบอกเพิ่นสิไม่ย่ำบอก
มาย้ำอีกอื้อหือ
อัน
ก็ได้ตาเขา
ปู่เว้า
มัน
ปู่เว้าแล้วบ่แล้ว
ลงกัน โอ้ย
มันย่ำขึ้นเก้าศูนย์ขึ้นสุดท้ายเลย
เอาต้องย่ำตัว ต้องย่ำตัวแม่
บ่
มันย่ำขึ้นเก้าศูนย์ขึ้นสุดท้ายได้จอนได้จอน
อืม
จะไปเพิ่นคุยกัน
มันยืนสี่ ห้างต่อกูห้างต่อกูสี่สี่จอนมันก็เฒ่าแล้วเนาะ
อืมค่ะ
เฒ่า ก็บ่คือจังแม่นว่าผู้เฒ่าเป็นเก้า
ค่ะ
ค่ะอ๋อ
เอาเพิ่นจอนก็เจ็ด สี่มือเป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งลุยโอ้ย
อ๋อ อ๋อ
ว่าลูกน้องลุยโอ้ย มันคือสื่อว่าลูกน้องลุย
แปลเนาะค่ะเนาะ
บ่อัน
แม่นบ่ค่ะ
อืม
บ่อันคันมาเอาเธอสุดท้ายไปได้เอาเธอแรกคืนนี้น่ะเอาเธอแรกคืนนี้ได้
ข้อยซื้ออยู่แต่ว่าข้อยบ่ลงตาราง
ได้
อืม
เอาเธอแรกคืนนี้ได้
ค่ะ
คันมาเอาขึ้นสุดท้ายมันฝันมันไปปีเบิด
ไปลาย
ลาย
เอาแต่แรกเลย
อยู่ตัวเฮามันอยู่ตัวเก่า
อืม
ยืนดูตัวเก่าเลยน่ะ
แต่แรกเลย
มันบ่แต่ว่าเมื่อคืนนี่นิ่งเลยบ่บ่ขยับเลยเลย
ปูไปน้ำเพิ่นนั่น ปูพระได้เอ้ยคนใดเขามาปูก็ไปน้ำเพิ่นเบิด
บ่ขยับเลยเมื่อคืนเมื่อคืนนี่เขา เขาก็ถามเมื่อคืนนี่ก็บ่ขยับอยู่ซื่อๆมันนิ่งบ่ฟังบ่เคลื่อนเลย
เมื่อคืนนี่มัน
อืมบ่เคลื่อนซื่อๆ
ตรงนิ่งตัวบ่นิ่งบ่ได้เนี่ยเมื่อคืนนี่มันพระเนาะ
ได้เหมือนผ่านนะมันดี
ก็เลยบ่ฝัน
เมื่อคืนนี่บ่เป็นหยังเลย
ค่ะท่านผู้ชมปูก็ให้
เพิ่นบ่ฝันแล้วเพิ่นเกาะ
แสดงว่าถึกแล้ว
เจ็ดเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
เกาะมัน
แสดงว่า
เจ็ด
ถือแล้ว
ถึกแล้ว
กลับเนาะ
แสดงว่าถึกแล้ว
ข้างล่างหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
ปูตามที่ปูว่านะตามที่ปูว่า
ค่ะ
พิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเนาะค่ะท่านผู้ชม ขอท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันเด้อค่ะเด้องวด
อืม
หนึ่งตุลาสองห้าหกสี่งวดเก้าสามห้าก็ถือมันบ่ค่ะปู เก้างวดบางหัน
อ๋อคันขึ้นย่ำขึ้นหลังไปไว้
ถือเนาะ
มันก็ว่า
เก้าสามห้าก็ถือมันบ่เดือน
ถือ
ถืองวดสามถือทั้งสามตัว
มันบ่จือได้ปู ไปนี่ลืมนี่เว้านี่ลืมนี่นะ
งวดอันสี่เจ็ดห้าก็ถือทั้งสาม
นั่นแหละ
ลืมไป
ตัวเอ้า
อันคำว่าสู้ไว้ตรงหัวปีจะตกไก่ ลืมคำว่าเขียนไว้นะ
งวดนี้เอาหนึ่งเจ็ดเก้าแล้วครับปู
ลืม อืม
หนึ่งเก้าเจ็ดก็แต่มันออก
ได้แล้วบ่ค่ะ
นั่นละ
กลับเนาะ
เอาให้คุณแม่
ได้แล้วไป ได้แล้วจบแล้วไป
เอา บ่เว้าบ่เอาพี่เว้าเองบาดนี้
จบแล้วค่ะเอาเบิ่งเดือนสกาวเว้า
เอา เด็กผู้เฒ่าน่ะงวดก่อนน่ะเพิ่นก็ให้มา เพิ่นฝันเรื่องลำดับก็พากันมาตี
เว้าหวานๆก็นั่นบ่ได้ประเด็น
บ่ค่ะบ่เอาทรงนี้ล่ะเพราะว่าหวานๆที่ตัวเจ้าของว่ามันก็ให้สี่ให้เจ็ดให้ห้า
โอ้ย
มันก็ออกสี่เจ็ดห้าแต่ว่าเพิ่นให้ห้าสี่เจ็ดแต่ว่าแอดมินเฮาไปตีสี่เจ็ดห้ามันเข้าสามตัวเอองวดที่แล้วล่าสุดนั่นมื้อนี้ก็มาตามแล้วเพิ่นก็ให้สามห้าศูนย์ก็ข้างล่างก็สามห้า เพิ่นฝันแทนเห็นผู้ใส่
อ๋อ
หาคนสามคนก็เลยตีสามห้าตียังไง
อ๋อ
งวดนี้เพิ่นก็เลยได้ไปเสี่ยงฝัน หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งพอเจ็ดเก้าหนึ่งแล้วเพิ่นว่ามันสิกลับเพิ่นว่าเลขมันสิกลับ มันสิกลับอะไรเพิ่นก็สิเทศเป็นหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าจังซี่นะแต่ว่าความ
เดือนว่ากลับตัวใดเอา
แต่ว่าความพิจารณาแล้วนี่เลขมันสิกลับคันว่ากลับบ่สิหนึ่งกับเจ็ดมันสิตัวเดียวกันแต่ว่าเก้ามันยืนอยู่แล้วงวดนี้
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
งานบ่
เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งหั่นจ้ะ
เอา เด็กมันเด็กครับ
ก็หกประตูหกประตูก็ได้นะ
อืม อืม
หกประตูนี่พลาดแล้ว พลาดยาก
อืม
หนึ่งเก้าเจ็ดเฮ็ดหกประตูเนาะ
อันนี้ก็ส่วนล่างนี่ก็จะเป็นสี่หนึ่งหนึ่งสี่แต่ว่าเดือนสกาวว่าตีหนูสอ้งตัวนั้นจะเป็นหนึ่งหนึ่งแน่นอนเลย
โอ เจ็ดหนึ่งค่ะปู่
อืม
อืม
พอดีได้มาจากอัน
เจ็ดหนึ่งบ่
ค่ะ
เก้าเจ็ดหนึ่ง
ค่ะ คือบ่ค่ะปู่
คือแล้ว
เพราะว่ามาวันหนึ่งก็ได้เจ็ดหนึ่งของปู่
คือเก้าเจ็ดหนึ่งคือ
ของปู่นั่นมา
แต่ว่ามันก็ตัวเดียวกันที่เก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่งเขาก็ซื้อกลับไปก็ได้เฮ็
อืม อืม
ครับกลับมา
ดลอยคูณลอยเนาะเอาท่านผู้ชมก็คิดว่าขอให้ท่านผู้ชมทำมันถูกอีกสำหรับเลขปู่เฒ่างวดนี้
กับ
แต่ว่าฝากถิ่มไว้แน่ว่าหนูสองตัวนี้มันยังเป็นหนึ่งหนึ่งอยู่คือเก่าอยู่ นะฮะ
สองตัวเดือน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เดือน
ปู่ว่าสิบสี่เดือนสกาวเป็นหนึ่งหนึ่งสิเป็นของผู้ใดค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เอา
บอยยอเป็นของผู้ใดเด้อย่าเป็นของผู้ใดเด้บ่แข่ง
<laughs>
บ่บ่ไอ้
กับไผเด้
ปูให้แปลเนาะปูให้แปลเนาะแปลแข่งกัน
อันนี้เพิ่น แม่นไผแปลได้ก็แปลเอา
ให้แปลแข่ง เออไปแปลได้ก็ไปเอาต้องบอกคำหนึ่ง
ฟังฟัง ฟังให้ดีบางที่มันก็อาจสิถือก็ได้ท่านผู้ชมลองสนใจเฮาเบิ่งสิ่งที่เฮามันบ่เป็นมันเป็นไปมันก็ต้องเป็นไปเนาะ
เออ
มีแต่ว่าเฮาก็บอกอยู่ทุกคลิปแหละแต่ว่าท่านผู้ชมบ่สนใจเฮาเองเอาเป็นว่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจเดือนสกาวและก็เดือนคนเดิมื
อ ม
สำหรับคลิปนี้เฮาก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะวิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ
อืมทำงานเสร็จแล้วค่ะท่านผู้ชม
เอา เซ็ตหรือตัว โอ้มันคิดด้วยกันเองเนี่ยเนาะคนเนาะ
<laughs> เบิ่งเอาแคปเอาค่ะท่านผู้ชม
อัน
ร่ำรวยถูกหวยไปนำกัน
กาแฟเอาอยู่ว่ากาแฟ
กินมาแล้ว
น้ำไหมน้ำเปิดในตู้
เดี๋ยวน้ำกินแม่
น้ำกินเปิดเลย
เอาท่านผู้ชมแค่นี้ล่ะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไป
เพิ่นเนี่ยเพิ่นเอาให้เอาใจเพิ่นนะ
น้ำกินเปิดเออเอา
นำกัน เจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เปิดช่องฟิต